อีกทีมมันไม่ชนะเราได้ยังไงวะ เอางี้ดีกว่า มากิ จุนเหรอ
一つ教えといてやるぜ。
ก็เล่นรู้ได้ก็เล่นรู้กอล์ฟมันดิ
バスケットは算数じゃねえ。
อ้าวเล่นดิจะได้ตรงคอนเซปต์เอาดิกล้าเปล่ามิยา กล้าเปล่า อ้าวเสร็จโจรครับอย่างนี้
俺の仕事をする。
เสร็จโจรครับอย่างนี้ แต่จุนจะเล่นสไตล์แบบเป็น playmaker มากไม่ได้อะเพราะว่าไอ้มากิมันมีตัดบอลไง แต่ก็ลองดูได้ก่อนนะมากิเอ้ยไม่ใช่จุนอะลองส่งดู ลองส่งให้ฟูเล่นดูอะไรเงี้ยแล้วฟูก็รับบอลทำให้หลากหลายอะไรเงี้ย ผมว่าได้อยู่เว้ย แต่ต้องดูก่อนว่าแม่งแบบ เขาอัพท่าตัดบอลมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ต้องลองดูก่อนอะ แต่ผมบอกให้ว่ามิยาไม่ได้เล่นนะแมตช์เนี้ยกูบอกเลย นะครับ โอเคไม่เป็นไรขอเปลี่ยนตัวก่อน ขอเปลี่ยนตัวก่อน โอเคนั่นแหละเพื่อน
しつこい。
มิยามันใส่ jump block มาด้วยเนี่ยดูทรงแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง ดันให้ดันให้ โอเค ให้ผมเก็บ ulti ดีกว่ามั้ง เอ้ยแต่จุนก็ได้แหละเอาไว้จุนเอาไว้หมับได้ มิยามึงไม่ได้เล่นครับกูบอกแค่นี้แหละ ไปเพื่อน
うん。
ยอดเยี่ยม
もっと褒めてくれ。
จุนเป็นความหวังเว้ยนายแมตช์เนี้ยถ้านายเดาซะหน่อยนะถ้านายเดาถูกสักทีสองทีผมว่าเราชนะได้เว้ย steal รัวๆเขากูบอกเลย
面白い。
ไม่เป็นไรตัวเราช้าหมดเลยอะแม่งแบบ การช่วยกันข้างนอกยาก เด จุนเดาถูกสักทีสองทีอ่ะเป็นพระเอกเว้ยผมบอกให้แมตช์เนี้ย จุนไม่เดาเลยนะเนี่ยจะแบบเหมือนแบบจะตบหนึ่งอย่างเดียวแล้วให้เพื่อนสองอ่ะ ผมว่าเดาหน่อยดีกว่ามั้ง
もっともっと褒めてくれ。俺は俺の仕事をする。しつこい。
เออนั่นแหละจุนเล่นอย่างนั้นไปแหละอ่ะผมช่วยดันให้เยี่ยม อ่ะเก็บทำ ดันให้เยี่ยมยัดเข้าไปอีก อย่ากลัวทำแต้มไว้จุนนายช่วยทำได้ทำเลยเออทำเลย อย่ากลัวทำแต้มห้ามกลัวทำแต้มเด็ดขาดแมตช์นี้ใครทำได้ต้องช่วยกันทำเพื่อน
褒めてくれ。
แล้วช่วยกัน support เฮ้ย
面白い。
มันไปล้มตอนไหนวะ ไม่เห็น เหี้ยเพื่อนเราไปล้มตอนไหนไม่รู้วะ เก็บให้โอเค
勝負してやるよ。
เยี่ยม
もっと褒めてくれ。
海南が勝つ。
ไม่เข้าครับบอกเลย จูนเดาหน่อยไว้เพื่อนกระโดดหนึ่งอย่างเดียวเลยอะ คือเห็นอยู่แล้วว่าเพื่อนแบบตบไม่ได้เลยทั้งเกมเนี่ยมันต้องเดาหน่อยแล้ว
もっともっと
แล้วนายได้ assist ไปรัวๆเลยอะมี ulti แล้วอะเดาหน่อยเดาหน่อย
しつこい。
容赦するなよ。
อ๋อเฮีย คือตบแต่จังหวะหนึ่งเขาก็ทำหนีจังหวะสองอย่างเงี้ย
俺たちは絶対負けない。
จะมายกมือต่อหน้าครับบอกแล้วครับว่านี่มันตัวแก้ทางครับ ฟูแม่งวิ่งเร็วจัดแล้วอะตอนเนี้ยคือแบบเอาจริงๆถ้าเกมนี้แม่งเป็นตัวปล่อยนอกนะคือฟูแม่งช่วยโซนสบายเลยครับ
面白い。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือจนขอเดาแบบหมับอีกจังหวะเดียวอะเราชนะเว้ยผมเชื่ออย่างนั้น ขอแบบจุนขอพระเอกอีกจังหวะเดียวเพื่อน
俺たちは絶対負けない。仕事をする。俺たちは絶対負けない。
ไม่ต้องแล้วมั้งเมื่อกี้ผม steal ก็น่าจะแบบ <laughs> น่าจะช่วยให้เกมนี้ผ่อนคลายขึ้นไหม อ๋อเข้าอ่ะน่ากดตบ
しつこい。
เก็บให้ จุนเก็บเยี่ยม
俺の勝ちだ。勝負してやるよ。
เยี่ยม โดนหมับปะวะ โอเค
もっと褒めてくれ。俺たちは絶対負けない。仕事をする。もっと
Steal ไป 6แล้วครับ
もっ褒めてくれ。
แมตช์นี้ บอกแล้วครับว่าไม่ได้เล่นครับ เวลาเล่นตัวแก้ทางเห็นไหม
やせ
มันแบบ
この僕にできる限りのことを。
สบายๆครับ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโดนแม่งตัดบอล เนี่ยเห็นป่ะเขาไม่ตั้งท่าส่งแล้วพอเขาไม่ตั้งท่าส่งอ่ะมันก็แบบมันก็สบายอ่ะมันก็สบายเราอ่ะทั้งแบบส่งบอลก็ช้าอะไรอย่างเงี้ย เยี่ยม เนี่ยนะเขาจะกดส่งธรรมดาเว้ย ยิงแสกก็จะเข้าได้ยังไงล่ะครับก็แค่นั้นแหละ
どうだ見たか。
<laughs> ยิงแสกก็ไม่ได้เข้าง่ายๆครับนี่มันตัวรบกวนอยู่แล้วครับ
どうだ見たか。
อ่ะดันให้เพื่อนโอเคคือจุนอาจจะไม่ได้แบบ
どうだ見たか。もっと褒めてくれ。
ไม่ได้เดาจ๋าขนาดนั้นแต่ว่าเขา rebound โอเคไง
しつこい。
เขาทำได้ดีครับ
面白い。
คือเขาทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีอ่ะเขาไม่ได้แบบว่าบกพร่องอะไรอ่ะนะครับผมแค่อยากให้เขาเดาแบบถูกอีกจังหวะหนึ่งแล้วเราจะเล่นง่ายไปแค่นั้นเอง
俺たちは絶対負けない。もっと褒めてくれ。交代は嫌だ。
อ๋อไม่เป็นไรเพื่อน ดันให้ดันให้ดันให้
俺の勝ちだ。
เยี่ยม เยี่ยม
もっと褒めてくれ。
海南が勝つ。
ยกมือเฉยๆเลยครับไม่เข้าอยู่แล้วครับ
どうだ見たか。交代は嫌だ。
<laughs> สบายสบายครับ
もっと褒めてくれ。
แมตช์นี้ เยี่ยม
どうだ見たか。勝負してやるよ。交代は嫌だ。
14 assist 6 steal ครับ สำหรับตัวแก้ทาง
海南が。
ได้มา1บล็อก เห็นไหมผมบอกแล้วถ้าเล่นตัวแก้ทางเป็นนะมันสบายนะครับเวลาเจออย่างเงี้ยเวลาเจอที่แบบอย่างเช่นถ้าเจอไอ้ฟูจิมะร่างแรกแล้วเราเอาไอ้มายูซูมิไปอย่างเงี้ยแม่งก็เล่นสบายประมาณเนี้ยครับเข้าใจไหม แต่ว่าหมายถึงว่าเกมรับนะแต่เกมลุกเนี่ยอันนี้ก็ต้องชมฟุกุดะเขาด้วยนะเขาทำหลากหลายนะเห็นป่ะ คือเขาแบบเปลี่ยนจังหวะทำนู่นนี่นั่นคือเดาไม่ออกเลยว่า play นี้จะเล่นแบบไหนอะไรเงี้ยเข้าใจปะ ต้องชมฟุกุดะด้วยครับว่าโอเคทำแต้มหลากหลายนะครับแล้วก็ไม่กลัวคือโดนตบโดนไปเลยอ่ะเดี๋ยวกดให้ดูเนี่ยทำแต้มเข้าเป้า20คือทำแล้วโดนตบหรือไม่เข้าไปตั้ง10ครั้งนะครับแต่เขาไม่กลัวคือเขาทำเรื่อยๆเลยไม่แหยงนะครับเนี่ยแหละดี นี่คือตัวทำแต้มที่ดีนะครับเป็นตัวทำแต้มที่ดีอยู่แล้วแล้วตัวเขาเองอ่ะก็เล่นเป็นตัวทำแต้มที่ดีด้วยนะครับหมายถึงว่าเขาเองก็เล่นดี นะครับผมก็6 steal กับรบกวนไป4ครั้งครับแล้วดูเกมบุกของนี่เห็นไหม เข้าเป้า0ครับได้ไป3แต้ม เนี่ยเปอร์เซ็นต์เป็น0ซะเยอะเลยเห็นไหมครับ3แต้ม6ลงไปครั้งเดียวนะครับคิดเป็น 16% แค่ผมยืนจ่อหน้ากดปุ่มเดียวอะนึกออกปะเขาก็เล่นยากขนาดนี้แล้วนี่คือพลังของตัวแก้ทางนะครับ อยากเจอลุ2หรือฟูจิมะ1ว่ะอยากเล่นมายูซุมิไม่ใช่อะไรครับ หรือตัวอะไรก็ได้ที่เป็นพวกท่าชูตอะไรอย่างเงี้ย <coughs> จิน เชื่อจริงๆผมอยากเอาไอหมอเนี่ยไปยืนจ่อหน้าจินว่ะแต่ผมว่า ด้วยโอกาส ที่มันจะ steal ตัวตำนาน ผมว่ายากไปหน่อย เพราะงั้นเอานี่ไปจ่อหน้าเลยแล้วกัน
王者の勝利に疑いの余地はない。
โอ้โห ชิบหายแล้ว โอ้โหเฮียยังไงดีวะเนี่ย ก็ถือว่าได้โอกาสป่ะอ่ะไหนลองเอาไปยืนจ่อหน้าจินดูดิ
俺は俺の仕事をする。
ลองเอาไปยืนจ่อหน้าจินดูครับ เฮียโดนเพื่อนด่าแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าไม่เคย ใช้ตัวเนี้ยคือหมายถึงว่าไม่เคย ควบคุม EK ในการแบบเจอจินที่มันแบบผิวขนาดนั้นน่ะ แต่ลองดูว่าถ้าเอาไปยืนจ่อหน้าเนี่ยเอ้ยประสิทธิภาพมันแค่ไหนอะถือว่าผมแบบทำให้แชทดูเลยแล้วกัน แล้วลองดู เพื่อนมีฮานาจริงๆควรเอาฮานาจริงๆอะ ฮานาเป็นตัวที่โกงที่สุดในตอนนี้เว้ย ผมกล้าพูดนะไอ้ใครจะเถียงก็ได้อะแต่คือแบบในมุมมองผมอะฮานาตำนานคือตัวที่โกงที่สุดในตอนนี้เว้ยถ้าใครมีกดไปเลยแล้วมีพรอะกดเล่นไปเลยนะครับ
一本じっくり。まさか。
ดี ดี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 เพื่อนอย่างน้อยเพื่อนยังแบบไปสกรีนไว้อันนี้คือถูกต้อง มันแดดต่อกันไม่ได้2ทีอ่ะ ไม่ได้วะ คือน่าจะยากผมน่าจะต้อง try hard สัสๆเลยอ่ะ น่าจะยากเกินไปวะเป็น task ที่ยากเกินไปวะ ไม่น่าไหว ดันให้ เวลามัน dash หนึ่งต้องคืออย่าเพิ่งกดดัก stun ตอนที่เขา dash หนึ่งน่าจะต้องกดจังหวะ2น่าจะพอทันอยู่ และไอ้ส่วนท่าถอย fade อ่ะคือเราก็เน้นไอ้นี่ไปอยู่แล้ว
リバウンド桜木。
เราก็เน้นยกมือใส่อยู่แล้ว โอเค
来い。
ดี ดีมาก
参ったな。
ดีไม่เป็นไร โอเค
絶対勝つ。
ดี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  ไม่เป็นไรเพื่อนทำเร็วแล้วดีแล้ว ดีดีดีไม่เข้าไม่เข้าเยี่ยม
絶対勝つ。一本じっくり。リバウンド
เชี่ยเพื่อน
桜木。
ชูดไม่ค่อยเข้าอ่ะ
一本じっくり。
ได้ไหมโอเค ดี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 อ๋อเข้าเหรอวะ ถ้าเมื่อกี้ไม่เข้านี่ผมเห็นแววชนะกลิ่นมันมาเลยนะ เมื่อกี้เพื่อนทำกันได้ดีมากแล้วนะเว้ยเชี่ยแม่งเสือกเข้าอะดิ แล้วจริงๆอะควรจะให้อันติผมหรือเปล่า จริงๆควรจะให้ผมมันอันติเว้ย เฮ้ย แล้วคือจินถ้าอันติแดดมันมาแล้วอะแล้วผมยังไม่มีอันติอะมันผมตามไม่ทันนะดิ ดันให้อ๋อ โอเค
天才爆発。
ยังพอได้ยังพอได้ที่เขาใช้ท่านี้เดี๋ยวไออันเดี๋ยวแต่พอไออันตินั้นมันมาผมว่าแบบ ผมจะว้าวุ่นกว่านี้วะ เพราะอันติผมยังไม่มาเลยอะ เนี่ยแล้วเขาเก็บอันติรัวๆ5 assist แล้วอะ เฮียโดนแน่เลยวะผมว่าเพหน้าโดนแล้วน่าจะโดนอันติแล้ว
勝負はこうでなくちゃいかん。
ทำไมเขาให้อันติกันเองวะ ให้ผมไม่ดีกว่าเหรอถ้าผมได้จาก2อันติที่เขาเล่นกันนะ เนี่ยว่าแล้วไอ้เฮียแต่ว่าก็รบกวนรุนแรงอยู่นะโอเคดันให้
天才爆発。
เยี่ยมมาก
本気を出すぜ。
เยี่ยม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 
面白い。
โอเคเยี่ยมนำ4แต้มแล้ว ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ถ้ามีอันตินะเมื่อกี้มากี่แม่งโดนผมด้วย มาแดดต่อมาแดดแบบข้างหลังผมอะ โอเค โอ้ยเชี่ยไม่เข้า
天才爆発。
โอเคโอเคโอเค ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ไม่หลอกส่งมาหรอกเขาก็ทำข้างในอะแหละ
俺は
โอ้โหแม่งยิงเอง
俺の仕事をする。ナイス。
เชี่ยเอ้ยใช้อันติผิดจังหวะ สวยว่ะ สวยมากสวยมากเอ้ยออกมาช่วยกัน3แต้มไหมผมว่าเขาไม่อันติว่ะ
面白い。
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับแมตช์นี้จินก็เห็นปะคือโดแบบส่งอย่างเดียว ก็เพราะว่าเนี่ยแหละ เพราะว่าผมเอามาจ่อหน้านี่แหละเขาเลยส่งได้อย่างเดียวเว้ย
一本じっくり。
อ้อย ผมพยายามปล่อยเร็วให้แล้ว ไม่ทันว่ะ
もう手加減はいらんぞ。よし。
1แต้ม มันห่างคือมันห่างกันแค่ play เดียวอะอยู่ที่ว่า
本気を出すぜ。
ไอ play สุดท้ายใครจะได้เล่น โอเค
リバウンド桜木。
โอ้โห โดนตัดบอล เยอะ ไม่เข้าโอเค เอาวะ play สุดท้ายเราได้เล่นเพื่อน มี ulti ไหม
天才。
โอเคชนะเยี่ยม โดนรบกวนไป โดนรบกวนไป เฮ้ยก็ ถามว่ามันมีประสิทธิภาพไหมเหรอ ก็ไม่รู้ว่าเขาเอารูนพลังงานมาหรือเปล่าอ่ะถ้าเขาเอารูนพลังงานมา วิธีมันก็คืออย่างนั้นอยู่แล้วเว้ยเขาก็ป้อนบอลไปให้เพื่อนทำเรื่อยๆแล้วก็เก็บพลังงานใช่ปะแต่จะเห็นว่าทุกครั้งที่เขาใช้พลังงานอ่ะตอนที่ผมกระโดดรบกวนไปมันตบไม่โดนก็จริงแต่ว่าด้วยความที่เป็น EK มันรบกวนแรงไง เห็นป่ะว่าจังหวะที่เขาใช้อันติเปลี่ยนทิศอ่ะไอ้ที่มัน redirection เยอะๆอ่ะ ไม่เข้า2ลูกเลยนะเว้ยที่ผมรบกวนทันอ่ะ เอ้ยก็โอเคอยู่ อ่ะก็คิดดูว่าจินตำนานอ่ะก็เอาไปได้แค่3แต้มอ่ะ